มาต่างประเทศนะครับเราสองคนไม่เคยพลาดครับจะพกเก้าอี้ทานข้าวแบบพกพามาด้วยครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่น้องกราฟนั่งนะครับจะทานอร่อยทานสนุกแล้วก็แฮปปี้มากๆครับเหมือนอย่างที่เห็นครับ